บ่นกันนักใช่ไหม Apple จัดให้นะครับผมล่าสุดทาง Apple ได้ปล่อยซอฟต์แวร์อัปเดตนะผมแก้ปัญหา feedback ผู้ใช้งาน iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max ที่มีผู้ใช้งานบ่นว่าไอ้เครื่องมันร้อนจังร้อนผิดปกติอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมล่าสุดนะวันนี้ Apple ปล่อยอัปเดตย่อยนะครับผมเป็นเวอร์ชัน สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม นะแก้ปัญหาเครื่องร้อนผิดปกตินะผมซึ่งผู้ใช้งานสามารถเข้าไปกดอัปเดตที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับผมโดยกดเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ทั่วไปแล้วก็รายการอัปเดตนะครับผมแล้วก็อัปเดตกันได้เลยนะครับผม สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม นะจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง patch รักษาความปลอดภัยนะผมแล้วก็เรื่องปัญหาเครื่องร้อนผิดปกติ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวอัปเดตนี้นะผมมาในชื่อ Build Number สอง หนึ่ง เอ สาม หก ศูนย์ นะครับผมยังไงใครใช้ iPhone สิบห้า Pro หรือ Pro Max นะครับผมก็ลองอัปเดตกันได้นะผมแล้วก็รายงานกากับเราหน่อยว่าเครื่องยังร้อนเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าใช้งานปกติดีแล้วนะครับผมยังไงกดอัปเดตกันได้เลยถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอบคุณครับ